สวัสดีค่ะ รักทายทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เริ่มจะมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ นายหน้าเต็มตัวแล้วนะ อ่ะ เขาณตอนนี้นะคะ คุณอะ คุณเป็นใครใน หัวใจของเขา คุณเป็นใครในหัวใจของใครคนนั้นที่อยู่ใน ความรู้สึกนึกคิดของเพื่อนๆนะคะ ใคร อู้ เพื่อนเป็นคนที่มีความ ใบแรก อันเนี้ยพลังงานความรู้สึกเหมือนกับว่าเพื่อนกำลังเรียกร้องสถานะ เรียกร้องความยุติธรรม เรียกร้องความเป็นธรรม เพื่อนเป็นคน รักความยุติธรรม รักความชัดเจน รักความตรงไปตรงมา รักความถูกต้อง และ รักศักดิ์ศรี รักเกียรติ เพื่อนเป็นคนลักษณะแบบนี้นะคะ และก็มีแอบที่แบบว่าจุกจิกจู้จี้ขี้บ่น บางทีก็มีความแบบน่ารำคาญบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ที่แบบ บ่น เราบ่นเก่งมากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย บางทีเพื่อนก็มีความแบบ perfect แบบ perfectionist อะไรเงี้ย คือทำอะไรก็อยากทำให้มันดี ถ้าทำแล้วก็ต้องแบบทำให้มันดีไปเลย ถ้า ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องทำอะไรเงี้ยนะคะ เสียง อยู่บ้านพักนะคะ อันนี้ใบแรกนะคะ ที่แน่ๆเลยแหละ เพื่อนเนี่ยเหมือนต้องการ ถ้ามันเป็นความแบบ สถานะความรักที่ไม่ชัดเจน คลุมเครือมาก่อนหน้านี้ เขารู้นะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการความเด็ดขาดชัดเจน สถานะการให้เกียรติ ตรงไปตรงมา เนี่ยใบแรกขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็แอบมีความแบบ เมื่อก่อนอาจจะเป็นความ นุ่มนิ่มอ่อนโยน แต่ตอนนี้รู้สึกเพื่อนๆจะตึงๆขึ้นนะคะ พลังงานตรงป่ะคะ ใบ Justice ขึ้นมานะคะ ใบที่สอง อืม เขา เออ เพื่อนเป็นใครในความรู้สึกนึกคิดของ ใครคนนั้นนะคะ ใบที่สองนะ อู้ เพื่อนเนี่ย พลังงานเพื่อนๆเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะ เก่ง ดูคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นผ่านอะไรมาเยอะแยะ แล้วเป็นคนที่บอกว่า โคตรอดทนน่ะ ไม่ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันมากมาย กี่ครั้ง กี่หน กับคนที่โคตรโคตรโคตรดื้อคนนี้ โคตรโคตรแบบ มีความแตกต่างกัน อายุ เอ่อ สีผิว ต่างๆ แต่มีความแบบ ในความขัดแย้ง ในความทะเลาะเบาะแว้ง ในความแตกต่าง มันเป็นความแตกต่างที่ลงตัวมากๆ มันเป็น คือ มันเป็นความผูกพัน มันเป็นอะไรที่ ความเป็น คู่ก็ได้ มันแตกต่าง แต่ว่ามันไปกันได้ มันมีความเข้าอกเข้าใจ คือเขามองและรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขา เอาเขาอยู่ บางทีนะคะ เพื่อนๆคู่ของเพื่อนๆเนี่ย คนที่อยู่ในใจอ่ะ เขาแบบว่าเขาอาจจะไม่เคยแสดงออกความเป็นตัวตน อะไรของเขาอ่ะ ให้กับใครได้รู้ได้เห็น แต่เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนเดียว ที่เห็นด้านที่เห็นความเป็นเนี่ยสิงโตของเขาอ่ะ เขาแสดง ความเป็นตัวตนของเขาจริงๆอ่ะ ให้เพื่อนๆได้เห็น เพื่อนๆเป็นคนที่ฉลาด มีสติปัญญา แบบไหวพริบปฏิภาณ ผ่านเรื่องราวในชีวิตมามากมาย มีประสบการณ์ มีทั้งความอ่อนโยน มีทั้งความเข้มแข็ง มีทั้งความแข็งแกร่ง มีทั้งความแบบ smart มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เพื่อนๆเป็นคนที่ พ่อบ้านแม่เรือนได้ ดูแลใส่ใจ จริงใจ จริงจัง มั่นคง มีความคิดสร้างสรรค์ มีแรงบันดาลใจ ฮีลใจ เป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่ safe zone เป็นความ ไว้วางใจ เป็นความเชื่อใจ บางคนเขา เขา เขาพร้อมที่จะเปิดใจกับเพื่อนๆนะว่าแบบ ไม่ว่าเขาจะไปเจออะไรมา คือเพื่อนๆเป็นคนที่ คอยรับฟัง เขาจะกล้าเล่า กล้าที่จะแสดงความ ด้านดักๆออกมาให้เพื่อนๆเห็น โดยที่เขาก็ไม่ได้ คือเขาวางใจอ่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> อืม เขาวางใจ ว่า เป็นพื้นที่ปลอดภัย เขาสามารถที่จะพูดจะคุยได้ แล้วเพื่อนๆก็คือจะให้แง่คิดจะแบบ จะไม่ตัดสิน ก็คือจะเข้าใจจะไม่ได้เข้าข้าง แต่คือเป็นคนที่มีเหตุมีผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า หลายรอบแล้วเนาะที่ทะเลาะเบาะแว้งกันอะ สามวันดีสี่วันทะเลาะใช่ปะคะ แต่ท้ายที่สุดอะ ก็กลับมาหากันเหมือนเดิมเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยากลำบากเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยจังเลยอะ มันมีเรื่องราวต่างๆให้ได้ต้องแบบ มันเป็นเหมือนเสมือนบททดสอบในชีวิตในแต่ละวันของเพื่อนๆทั้งคู่นะคะ แต่เขาก็ เขาก็รู้สึก อ่า รู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ย ยังไงก็ยังอยู่ตรงเนี้ย ยังไงก็ไม่ คือความสัมพันธ์มันไม่การัน มันไม่สามารถการันตีได้ว่าอนาคตมันจะเป็นไปในรูปแบบใดถูกต้องไหมคะ แต่ว่า เขามีความรู้สึกว่ายังไงเพื่อนๆก็เป็นคนที่ หวังดีกับเขาเสมอ หวังดีกับเขาเสมอ ไม่เคยหวังร้ายกับเขา นะคะ ใบนี้นะคะ เพื่อนเนี่ยได้หมดเลย งานบ้านงานเรือนเย็บปักถักร้อย คือเป็นคนที่มีความอ่อนโยนแบบ อ่อนโยนน่ารักอะ หุ่นดี แต่งตัวดี คือ เป็นคนที่ใช่อ่ะ อ่ะ ใบต่อไป เพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่มีอดีตและ ยึดติดกับอดีตเก่าๆ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆเป็นคนที่แบบว่า ชอบติดอยู่กับอดีตอะ พูดแต่เรื่องเดิมๆ เสียใจอยู่กับแต่เรื่องเดิมๆ โอเค จริงอยู่ว่าในความสัมพันธ์ใน ในเรื่องราวระหว่างเพื่อนๆกับเขาอะ <coughs> ขออภัยค่ะ คือมันอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้แบบเสียอกเสียใจกันในครั้งเก่าก่อน แต่เขาอยากให้เพื่อนๆเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน เสื้อ อยู่กับปัจจุบัน อย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลยในเรื่องที่มันผ่านมาแล้วอ่ะ ลืมมันไปซะเถอะ ลืมมันไปได้ไหม เรื่องที่มันเคยเสียใจไม่ว่าจะจากใครใดๆก็ตามอ่ะ ไม่ว่าจะจากเขาหรือจากคนอื่นๆในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องความทุกๆความสัมพันธ์อ่ะ เริ่มใหม่ได้ไหม ลืมมันไปได้ไหม หันกลับมารักตัวเอง หันกลับมามองมารู้สึกกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ในตอนนี้ที่เพื่อนๆมีอยู่ในตอนนี้คือแบบอย่าไปติดอยู่กับอดีตเลย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำของใครๆ หรือจะจากเขาที่ทำให้รู้สึกเสียอกเสียใจเสียความรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจอ่ะ อยู่กับอดีตเถอะ เอ้ยอยู่กับปัจจุบันเถอะ ลืมอดีตไปเถอะ อยู่กับปัจจุบัน อนาคตจะเป็นยังไงเราไม่มีใครรู้ ขอแค่ให้ปัจจุบันดี อนาคตจะยังไงก็แล้วแต่เพราะว่า เราได้ทำดีที่สุดแล้ว และเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะที่ ที่รู้สึกเสียใจที่ถ้าทำอะไรให้เพื่อนๆเนี่ยเสียใจ เขารู้สึกเสียใจที่ในอดีต หรือในปัจจุบันเขาได้ทำอะไรให้เพื่อนๆรู้สึกเสียใจหรือน้อยใจ และเขาเองก็รู้สึกเสียใจและน้อยใจไม่ได้แตกต่างจากเพื่อนๆไปเลย ถ้าหากจะบอกว่า ในความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง ในตอนนี้แม้ว่าเขาจะรักและรู้ว่าเพื่อนๆก็รัก รู้สึกดีและเพื่อนๆก็รู้สึกดี ผ่านบททดสอบกันมาจนถึงวันนี้ไม่ใช่ระยะเวลาที่แบบแป๊บๆเลยอะ ระยะเวลาพอสมควรเลยแหละ หลัก มากกว่าแปดเดือน หลักปีได้ ทั้งๆที่รู้ว่า ต่างคนต่างทิ้งกันไม่ได้อะ แต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนได้ รักแต่เลือกยังไม่ได้ ตัดสินใจทำอะไรก็ไม่ได้ ทำในสิ่งที่เพื่อนๆเรียกร้อง ความยุติธรรมสถานะความชัดเจนในตอนนี้ไม่ได้ เขาไม่ได้เสียใจน้อยไปกว่าเพื่อนๆเลย แต่เขาอยากจะบอกว่าในความที่ไม่พูดของเขา และก็รู้ว่าเพื่อนๆอดทน อยู่กับเขามาร่วมร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกนะ ไม่ใช่ว่าไม่เสียใจนะ แต่เชื่อมั่นว่า เราจะไม่มีวันที่จะคิดไม่ดีต่อกัน เราทั้งคู่หวังดีต่อกันเสมอ และอยากให้เพื่อนๆเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน มีความสุขกับเขาในปัจจุบัน เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ พิกัดเสื้อเดี๋ยวจอยปักไว้นะคะ แล้วก็กาแฟลิโซ่นะคะ จอยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม